ในเรื่องของการก่อสร้างสะพานวัดป่าชัยรังสี องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครได้ให้ข้อมูลว่า ตอนนี้นะคะผู้รับจ้างรายเดิมที่ประมูลงานได้กลับมาแล้วค่ะ หลังจากหยุดงานไป และผู้รับเหมารายนี้ก็ได้ว่าจ้างรถแมคโครรายใหม่เข้ามาดำเนินการ เคลียร์เสาตอม่อ เศษปูนที่ทุบสะพานไปก่อนหน้านี้ เพื่อให้พื้นที่พร้อมก่อสร้างและตอกเสาเข็มสะพานใหม่ ซึ่งถึงแม้ผู้ที่ประมูลงานรายเดิมจะหยุดงานไป แต่ก็ยังสามารถทำงานต่อได้ค่ะ เพราะยังอยู่ในเงื่อนไขสัญญาจ้าง โดยสัญญานั้นกำหนดวันที่จะต้องดำเนินให้เสร็จคือวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทั้งนี้ทางอบจ.สมุทรสาครได้เร่งรัดการก่อสร้างสะพาน ข้ามคลองสี่วาพาสวัสดิ์หลังวัดป่าชัยรังสีกับผู้รับจ้าง ซึ่งผู้รับจ้างก็ยืนยันที่จะดำเนินการให้แล้วเสร็จตามกำหนดค่ะสำหรับเหตุผลที่ต้องสร้างใหม่นั้นนะคะ เป็นเพราะที่ผ่านมาค่ะ สะพานข้ามคลองสี่วาพาสวัสดิ์หลังวัดป่าชัยรังสี มีประชาชนใช้จำนวนมาก ตัวสะพานได้ชำรุดและทรุดโทรมอย่างหนัก เนื่องจากได้มีรถบรรทุกหนัก มักชอบมาใช้สะพานนี้ค่ะ ทำให้สะพานที่มีลักษณะเล็ก เลี้ยวยากและแคบส่วนการก่อสร้างสะพานหลังวัดป่าชัยรังสีตัวใหม่ มีขนาดกว้าง เจ็ด เมตร ยาว สิบแปด เมตร พร้อมทางเท้าสองข้าง ข้างละ หนึ่ง เมตร ซึ่งในระหว่างที่กำลังมีการก่อสร้าง โปรดหลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นแทนชั่วคราวค่ะ เช่นซอยโรงแก๊ส หรือเส้นพันธุวงศ์
สนับสนุนโดย เรียนมวยไทยกับครูหนึ่ง ดีกรีแชมป์โลกที่ เอ็น ที ทู บี มวยไทย Academy ชั้น สี่ นภุพลาซ่า